ง การออกแบบเสื้อผ้าเนาะ หลายคนก็คงจะคิดเหมือนลุงก็คือ พอมาถึงยุคนี้แล้วทำไมผ้าขาดขายได้แพง ทำไมตะเข็บปิ้นดูมีมีเสน่ห์เนื่องจากว่ามันเกิดการพัฒนาวิธีการคิดครับเพราะฉะนั้น งานศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่แค่หยุด ในแค่การออกแบบเท่านั้นนะ อย่างเช่น เอ่อเราจะเห็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ เซรามิก เรื่องถ้วยชาม คนส่วนใหญ่ก็คือคิดว่าแค่ถ้วยชามใส่อาหารเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วการออกแบบวิชาทางผลิตภัณฑ์ทางงานศิลปะนะครับเขาเน้นถึงประโยชน์เป็นอันดับต้นๆเลยเนาะประโยชน์เป็นอันดับต้นๆ แล้วก็ ความสวยงามเนี่ยเป็นเรื่องรองนะครับเพราะฉะนั้นถ้วยชามของบางประเทศมัน มีอากาศหนาวเขาจะต้องเอามือไปโอบให้มันอุ่น บางที่เขาใส่แกงน้อยๆถ้วยเขาจึงแบนนะครับแต่คราวนี้สำหรับคนไทยเนี่ยถ้วยชามเหมือนกันหมดเลยทรงก็คือใหญ่ๆเข้าไว้ มีสีสันจัดๆเข้าไว้ซึ่งจริงๆแล้ว มันก็ถูกต้องสำหรับการออกแบบผลิตภัณฑ์เนาะ แต่คราวนี้ ถ้าเราไปดูต่างประเทศครับนอกจากวิธีการคิดเรื่องเรื่องรูปทรงเขาแล้วเนี่ยมันมันถึงจะมีความงามเข้ามาแทรกมีความหมายเข้ามาแทรกแม้กระทั่งลวดลายการแกะสลักอะไรต่างๆเนี่ยรวมกระทั่งการออกแบบขวดภาชนะ จะเห็นได้ว่าการออกแบบขวดกับภาชนะเนี่ย ที่เราเห็นใช้เนี่ยไม่แค่เป็นแค่ทรงกลมเนาะเขาต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตวง ไอ้เจ้าตัวน้ำยาตัวหมึกตัวผงอะไรต่างๆที่บรรจุในผลิตภัณฑ์นั้นก่อน ว่าต้องใส่กี่มิลลิกรัมกี่กรัมกี่กิโลกี่ตันนะครับ ถึงมาออกแบบรูปทรงภายนอกเช่นการรับน้ำหนักการจับใครเคยสังเกตบ้างไหม เรื่องง่ายๆที่สุดเลย ไม้จิ้มฟัน เราเคยสังเกตไหมไม้จิ้มฟันมันมีถึงสี่สิบชนิดนะ มันมีปลายแหลมสองด้านปลายแหลมด้านเดียวมีแบบกลึงมีแบบหัวมนมีแบบแบนมีแบบเป็นเส้นมีแบบเอ่อเป็นดุ้นใหญ่ มีแบบโอ้เยอะแยะเลยจะเห็นได้ว่าแค่ไม้จิ้มฟันอย่างเดียวเนี่ยมันมีแบบถึงตั้งสี่สิบแบบ ขวดน้ำเหมือนกันที่เราเคยกินตามเอ่อร้านสะดวกซื้อทั้งหลายจะสังเกตได้ว่าแต่ละบริษัทเนี่ย เขาจะมีวิธีการออกแบบตัวขวดเนี่ยต่างกับ ตัวขวด น้ำที่ขายตามตลาดนัดพื้นๆทั่วๆไปไม่มียี่ห้อนะครับเนื่องจากว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยมีความคิดแตกต่างกัน ไอ้เจ้าพวกบริษัทที่ผลิตน้ำอย่างเดียวเนาะ เขาก็จะเอาคิดแค่ปริมาตรของตัวน้ำใส่เข้าไปในขวด เพราะนั้นรูปทรงของมันเนี่ยไม่เหมาะกับการจับเวลาเราจับแล้วเรารู้สึกมันลื่นมือ จับแล้วมัน หลุดเนื่องจากว่าตัวน้ำขวดน้ำเนี่ยเมื่อโดนความเย็นมันจะมีเหงื่อเนาะ ไอ้ส่วนบริษัทที่ใหญ่ๆที่ขายตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามมินิมาร์ทต่างๆมันมีวิธีการคิดมาก่อนว่ารูปทรงของขวดทำยังไงถึงบรรจุน้ำได้ขนาดไหน เสร็จแล้ว ก็ออกแบบวิธีการจับขวด วิธีการออกแบบ ให้มันเตะตา วิธีการออกแบบให้มันรับน้ำหนักซ้อนกันหลายๆชั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นมันถูกกลั่นกรองมาแล้ว หลายๆเรื่องแม้กระทั่งโต๊ะเก้าอี้เศษไม้เศษพลาสติกอ่าพอดีตอนนี้ เอ่อลุงได้ไปรู้จักเอ่อชื่อคุณวีคุณวีนะคุณวีเนี่ย ก็มีลูกสาวเกี่ยวทำเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนางานต่างๆทางสังคมเนาะ แล้วก็ได้คุยกับคุณวีว่าเออเขามีเศษวัสดุเยอะแยะเลย หลังจากนี้อีกสักพักหนึ่งลุงก็จะมารวมกลุ่มกันแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์บางอย่างเช่นการไปเก็บขยะจากชายทะเลแล้วก็มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ สามารถนำมารีไซเคิลใช้ได้แม้กระทั่งกล่องนม หรือว่าจะเป็นเศษฝาเบียร์อะไรเงี้ย ขวดแก้วแตกมาหลังจากนี้สักพักหนึ่งลุงก็จะตั้งกลุ่มกันเพื่อจะ นำเศษขยะที่มันประโยชน์มันน้อยเอามา ทำเป็นผลิตภัณฑ์นะครับก็ฝาก น้องๆทั้งหลายช่วยสนับสนุนหน่อยอ่าเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องงานออกแบบเนี่ยจริงๆแล้วหลายคนอาจจะมองข้ามไปอย่างเช่น ในยุครุ่นลุงเนี่ยก็ก็จะมีการทำกรอบวิทยาศาสตร์เยอะมากเลยตอนนั้นฮิตมากเลยเนาะต่อต่อมาก็จะเป็นการพิมพ์ลงไปใน แก้วกระเบื้องนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการทำงานทางศิลปะเพราะฉะนั้นศิลปะเนี่ย คุณจะต้องเก่งเรื่องเทคนิคคุณต้องค้นคว้าตลอดเวลาศิลปะไม่ใช่คือการทำแบบตายตัวอย่างเช่น คุณเห็นเขาเขียนรูปวัดกันเนาะเขียนรูปวัดทุกคนก็เขียนรูปวัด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 เหมือนกันหมดเลย เราไม่ได้โฆษณาเขาเรียกอะไรการท่องเที่ยว เราไม่จำเป็นต้องเขียนวัดมุมเดียวกันเราอาจจะอาศัยเทคนิคอาศัยเรื่องแสงเงาอาศัยเรื่องกลไกเรื่องสีนะครับการจัดองค์ประกอบหรือแม้กระทั่งพื้นผิวการนำเสนอจำเป็นไหมต้องเขียนบนเฟรม เราอาจจะเอากล่องกระดาษมาตัด เอาสังกะสีมาตัด เอาเอ่อไม้มาเจาะ ทำให้เกิดเป็นรูปทรงต่างๆให้เราลึกถึงวัดวาที่เราเคยเขียนก็ได้นะเราไม่จำเป็นต้องปั้นให้มันนูนออกมาเราปั้นให้มันบุ๋มเข้าไป เราทำยังไงให้มันเกิดเป็นรูปทรงสามมิติเพราะฉะนั้น วิธีการคิดอันนี้มันมันค่อนข้างแยบยลสำหรับงานศิลปะคราวนี้ วันนี้ลุงจะมาคุยนิดหน่อยเนื่องจากว่าเดี๋ยวก็จะติดประชุมแล้ว พอดีช่วงนี้มีงาน เอ่อเล็กๆน้อยๆส่วนตัวซึ่งซึ่งมันก็ยุ่งๆอยู่ วันนี้ลุงจะมาคุยเรื่องความเป็นตัวตนของงานศิลปะนะครับ จะเห็นได้ว่าศิลปินแต่ละคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคนที่ทำงานแล้วติดตลาด เขาจะแสดงความเป็นตัวตนอย่างชัดเจนนะครับ มันจะแฝงไว้ด้วยความคิด แฝงไว้ด้วยอุดมคติภายใน หลายคนเนี่ยบางทีเห็น ศิลปินบางคนช่างบางคนโอ้โหผมยาวหนวดเขาลุงลัง แต่เขาเขียนงานแล้วนิ่งมาก เขียนแล้วมันเกิดพลังงาน ดูแล้วน่าทึ่งมาก อันนี้คือกลไกวิธีการคิดถ่ายทอดจากใจของศิลปินออกมานะครับ เพราะฉะนั้นความมีตัวตนเนี่ย มันจะบ่งบอก ถึงความคิดข้างในของศิลปิน เช่น เราเป็นคนชอบสีเหลือง สมมุติเราชอบสีเหลืองเนาะ เราเขียนอะไรก็ตาม มันก็จะมีสีเหลืองเข้าไปติดไปติดไปติดตลอดเวลา ปรากฏว่าเราไม่ชอบสีม่วงเลย เราไม่ชอบสีม่วงเลยนะครับ ปรากฏว่า ทำไมเอ่ย เราไปเลียนแบบคนอื่นนะครับ เราไปเลียนแบบคนอื่น แล้วเราก็เขียนสีม่วงเหมือนคนอื่น ปรากฏว่าสีม่วงของเรากลับไม่มีเสน่ห์ เราสู้กับศิลปินที่เขาเป็นต้นตำรับในการเขียนสีม่วงไม่ได้ หรืออย่างเช่นบางคนเขาเก่งเรื่องการเขียนแสงเงานะครับ บางคนเขาเห็น เอ๊ะ งานของคนนี้มันน่าสนใจดี เราก็ลอกเขา ความมีเสน่ห์ของของงานศิลปะมันจะเริ่มหมดไปหมดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น งานศิลปะคือการค้นคว้าเหมือนกับวิชาประวัติศาสตร์เนี่ย มันไม่ใช่เป็นวิธีการค้นคิดขุดขึ้นมาเฉยๆนะ มันคือวิทยาศาสตร์ด้วย มีการค้นคว้าเรื่องอายุ เรื่องวิธีการออกแบบ วิธีการทำโครงสร้างต่างๆ เพราะฉะนั้น งานทางด้านโบราณคดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่นักขุดเหมือนที่เรานึกว่าเป็นนักขุดล่าสมบัติเนาะ จริงๆแล้ว งานทางด้านโบราณคดีเนี่ย ใครก็ตามที่ ขุดเจอทองคำเมื่อไหร่เนี่ยคือเรื่องยุ่งแล้ว เขาจะต้องดูแลวุ่นวายมากเลย เพราะนั้น บางทีเนี่ยนักโบราณคดีเขาอาจจะภาวนาในใจนะว่าไม่ฉันไม่อยากเจอเอ่อทองคำในงานโบราณคดีเลย ซึ่งจะทำให้ประชาชนมาบุกทำลายสิ่งของหรือว่ามีวิธีการ โจรกรรมกันเกิดความวุ่นวายมากในในเรื่องหลักฐานทางโบราณคดี เพราะนั้นจะเห็นได้ว่านักโบราณคดีเขาก็จะมีแพทเทิร์นของเขา มีวิธีการขุดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นปริมาตรขุดไปเป็นช่องตรงๆ ไม่มีการขุดสเปะสปะ เนื่องจากว่ามันมีวิธีการเรียนมา วิธีการดูชั้นดินนะครับ วิธีการ สังเกตเรื่องชั้นของหินที่มันมีการกลับขึ้นมานะ หลายคนคงคงรู้นะเรื่องนี้ว่าวันหนึ่งร้อยปีพันปีหมื่นปีเนี่ยมันจะมี การปูดของของผิวดินผิวหินนะครับ ที่เราเรียกว่า process เนี่ยมันค่อยๆดันขึ้นมา มันจะกลับผิวดินทำให้วัตถุบางอันเคลื่อนขึ้นมานะครับ บางอันก็จมลงไป เพราะนั้นนักโบราณคดีเนี่ยนอกจากเรียนเรื่องตัววัตถุรูปทรง สิ่งก่อสร้างต่างๆแล้วเนี่ย เขาก็เรียนเรื่องทางวิทยาศาสตร์โดยวิธีการทดลองอย่างเช่นตอนเด็กๆเนาะลุงเคยไปที่จังหวัดราชบุรีอำเภอคูบัว ตอนเด็กๆใฝ่ฝันมากเลยเรื่องเมืองทวารวดีนะครับเนื่องจากว่าทวารวดีเนี่ยเป็นเมืองที่มีการค้ายิ่งใหญ่มากที่สุดเท่าที่ลุง เอ่อเคยศึกษามาเนาะ เป็นเมืองแรกๆในในประวัติศาสตร์ที่มันมีการค้าขายแต่อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้อาจจะมีก่อนกว่านี้ก็ได้แต่ที่ลุงเรียนมาก็คือสมัยทวารวดีตรงกับสมัยของพระนาง จามเทวีสมัยเดียวกันนะครับตรงกันแต่ว่าสกุลช่างมันต่างกันปรากฏว่าในสมัยของทวารวดีเนี่ย เอ่อเมืองแรกๆที่ลุงเข้าไปขุดเนี่ยก็คือเมืองคูบัวเนาะแล้วก็จะมีจังหวัดนครปฐมมีกาญจนบุรีเนี่ยด้วยความเป็นเด็กอะ่ะ เราไปเจอใครเขาขุดหลุมกันแล้วก็ไปขุดขุดขุดมั่งเพื่อหาสมบัติตอนนั้นลุงก็ฮิตเรื่องลูกปัดทวารวดีเนาะ ก็ไปขุดปรากฏว่าไปขุดเจอข้าวที่มันรวมกันเป็นก้อนๆนะครับ มันกลายเป็นสีดำ โหตอนนั้นดีใจมากนะนี่คือคลังมหาสมบัติที่เราอยากเจอมานานปรากฏว่าด้วยความไม่รู้เนาะ ลุงก็เอาก้อนข้าวที่มันเป็นเหมือนก้อนหินเนี่ย สีดำนะ แข็งเป๊กเลยเอาไปถึงแช่น้ำเลยปรากฏเม็ดข้าวนี่แตกเป๊ะเป๊ะเป๊ะทันทีเลย ละลายกลายเป็นผง จากก้อนเม็ดข้าวที่มันเป็นสีดำๆเนี่ยครับมันแตกหมดเลย แล้วบางอันลุงไปเจอเหมือนเศษผ้าเนาะ ลุงก็ขุดขึ้นมาเมื่อถึงก็ล้างน้ำเปื่อยทันทีคามือเลย ยกเว้นที่เป็นพวกทองคำ ลุงจะได้เศษเล็กๆมาสมัยก่อนก็จะอยากรู้เอ้ยสมัยก่อนคนแต่งตัวยังไงกำไรยังไงทำไมถึงมีกระพวนได้กระพวนมาด้วยความที่เรา ก็น่าจะเป็นพี่เลนพี่เลนเนาะลุงก็จะเอากระพวนมาก็มาเลื่อยมาตัดปรากฏว่าสิ่งที่ลุงเห็นคือ ในกระพวนเนี่ยมันมีลูกกระพวนติดมาอยู่แล้ว ซึ่งเป็นวิธีการที่ฉลาดมากสำหรับคนโบราณเขาใส่ลูกกระพวนเข้าไปในกระพวนเลยนะ เผาออกมาแล้วมันก็ติดอยู่ข้างในเลยไม่ใช่แงะออกมาแล้วมาใส่ทีหลังเหมือนเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ปรากฏว่าเขาใช้ขี้ผึ้งเส้นเล็กๆนะครับค่อยๆกลึงเป็นยาวๆยาวๆแล้วนำมาขดขดขด ประกอบรูปกลายเป็นรูปกระพวนสำหรับห้อยขาคนกำไลเด็กหรือว่าข้อแขนหรือว่าเป็นกระพวนของสัตว์ ซึ่งเทคโนโลยีย้อนกลับมาเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวนี้มันเป็นการสะท้อนเรื่องภายในความคิด ของเจ้าตัวช่างเจ้าตัวศิลปินนะครับอย่างเช่นรูปเขียนต่างๆเราจะเห็นได้ว่าบางคนชอบรูป ดอกไม้ ชีวิตเขาก็จะอยู่กับแต่ดอกไม้อย่างเดียวเนาะใฝ่ฝันเรื่องดอกไม้เรื่องความงามเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องภายในจิตใจพวกนี้ค่อนข้างงดงามหมด จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มน้อยมากเลย ที่จะเขียนเรื่องคนฆ่ากัน หรือจะเป็นการประท้วงหรือเขียนซากศพก็จะมีกลุ่มหนึ่งเนาะเพราะนั้นวิธีการคิดของศิลปินตัวเนี้ย มันต่างกันนะครับ จึงมีลัทธิทางศิลปะมากมายอย่างเช่น realistic ก็คือเหมือนจริง surrealist ก็คือเขียนเหนือความจริง ก็มีการเล่าเรื่องเหมือนคล้ายๆแฟนตาซีแฟนตาซีก็คือเรื่องเหมือนกับเกี่ยวกึ่งนิยายความงามอะไรที่มันเวอร์อลังการไปเนาะและอีกบางลัทธิหนึ่งก็เรียกว่าดาด้าคือการทำลายเพื่อสร้างสรรค์อย่างเช่น มี